กราบเรียนคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางสาวปิ่นธิดา ณ ไธสง นักวิจัยในสังกัดมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี วันนี้จะมานำเสนอข้อเสนอโครงการเบื้องต้น Project Brief ภายใต้โครงการคลินิกเทคโนโลยี จากหน่วยงานคลินิกเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี เรื่อง การยกระดับวิสาหกิจชุมชน กาแฟและบุกพุเย ในการผลิตผลิตภัณฑ์จากบุกที่ได้มาตรฐาน จากการลงพื้นที่เพื่อสำรวจปัญหาและความต้องการของทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชน พบว่าทางกลุ่มยังขาดทักษะการจัดการวัตถุดิบหัวบุกหลังการเก็บเกี่ยวที่เหมาะสม ทำให้เกิดความเสียหายเป็นจำนวนมาก สอง ขั้นตอนการแปรรูปที่ยังไม่ได้มาตรฐานการจัดการผลิตที่ดี อีกทั้งความต้องการผลิตภัณฑ์ของผู้บริโภคที่ขยายวงกว้างมากขึ้น ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ทำให้ทางกลุ่มมีความต้องการเทคโนโลยีที่จะเข้ามาช่วยจัดการวัตถุดิบหลังการเก็บเกี่ยว ขั้นตอนการแปรรูปที่ได้มาตรฐาน รวมไปจนถึงผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภค ดังนั้น วัตถุประสงค์ของโครงการวิจัยในครั้งนี้ ก็เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เหมาะสมในการจัดการหัวบุกหลังการเก็บเกี่ยว การดูแลอย่างเหมาะสม เพื่อลดการสูญเสียหลังการเก็บเกี่ยว สอง เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากบุกที่ได้มาตรฐานอาหาร สาม เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากบุกที่ไม่ใช่อาหาร สี่ เพื่อให้ได้ข้อมูลโภชนาการเพื่อการจัดทำฉลากและบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมต่อผลิตภัณฑ์อาหารและเกิดอัตลักษณ์ของชุมชนทิพุเย ห้า เพื่อรองรับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมรูปแบบ Gastronomy New Normal โดยมีตัวชี้วัดของโครงการดังนี้ หนึ่ง กระบวนการขั้นตอนการผลิตที่ได้มาตรฐาน สอง กระบวนการจัดการวัตถุดิบหลังการเก็บเกี่ยวที่เหมาะสม สาม ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน สี่ รายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหาร ห้า รายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่อาหาร หก การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมรูปแบบ Gastronomy New Normal โดยมีแผนการดำเนินการแบ่งออกเป็น สาม ปีงบประมาณดังนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งบประมาณ สามแสน บาท ซึ่งมีกิจกรรมแผนการดำเนินงานและตัวชี้วัดดังแสดงในตาราง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะใช้งบประมาณดำเนินงานอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาท โดยมีกิจกรรมแผนการดำเนินงานและตัวชี้วัดดังแสดงในตาราง และปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใช้งบประมาณในการดำเนินงานอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งมีกิจกรรมแผนการดำเนินงานและตัวชี้วัดดังแสดงในตาราง จากแผนภาพดังที่แสดงอยู่นี้ เป็นการแสดงการดำเนินโครงการในภาพรวมตลอดโครงการ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณค่ะ